สรุปหุ้น RBF ตัวละครลับในอุตสาหกรรมอาหาร คุณกำลังฟัง The Shareholders และนี่คือ เล่าให้ฟัง podcast เล่าให้ฟังวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชนนะครับ สำหรับซีรีส์เล่าให้ฟังนี้ผมต้องอธิบายก่อนว่าตั้งใจจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหุ้นหรือบริษัทนั้นๆแบบง่ายๆเหมือนเพื่อนนั่งเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อให้คนฟังทำความรู้จักกับหุ้นนั้นๆในภาพรวม เพราะสิ่งสำคัญที่สุดอย่างแรกเลยในการเลือกหุ้นหรือบริษัทที่จะลงทุนก็คือเราต้องดูว่าเรามีความเข้าใจในบริษัทนั้นๆในธุรกิจนั้นๆมากน้อยแค่ไหนถูกจริตกับเราหรือเปล่าวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดเสมอนะครับว่าอย่าลงทุนในธุรกิจที่เราไม่เข้าใจ บนโต๊ะทำงานเขาจะมีกล่องอยู่ใบหนึ่งเขียนอยู่ข้างกล่องว่า Too Hard เวลาเขาศึกษาหุ้นแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจในหุ้นนั้นจริงๆเขาก็จะโยนเอกสารลงกล่องนี้ไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะศึกษาลงลึกในหุ้นตัวนี้ต่อหรือว่าข้ามมันไปครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกว่านอกจาก YouTube แล้วก็ยังสามารถติดตาม The Shareholders ได้ทั้งใน SoundCloud Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook นะครับเพียง search คำว่า The Shareholders หรือว่ามนุษย์ลงทุนได้เลยครับ กลับมาที่ RBF กันนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย RBF เป็นบริษัทที่หลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่คุ้นหูไม่คุ้นชื่อเลยก็เป็นได้นะครับแต่ผมจะบอกว่า RBF เนี่ยแหละครับที่เป็นตัวละครลับที่อยู่เบื้องหลังของหลายๆบริษัทที่เราคุ้นชื่อ แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่บริษัทเขาทำเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในอาหารหรือเรียกว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่ทุกๆคนต้องรับประทานในทุกๆวันเพื่อการดำรงชีวิตนะครับ แล้วธุรกิจของ RBF ที่พูดถึงเนี่ย มันคืออะไร อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆนะครับ RBF เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตและก็จำหน่ายวัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมของอาหารหรือที่เรียกว่า food ingredients นั่นเองนะครับซึ่ง food ingredients เนี่ย เขาแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้หลักของบริษัทเขาเนี่ยมาจากแค่ 2 กลุ่มเท่านั้นนะครับคือถ้าอยากจะจำเนี่ยก็อยากจะให้โฟกัสที่ 2 กลุ่มนี้เป็นหลักนะครับก็คือ 1 สีผสมอาหาร วัตถุแต่งกลิ่นและก็รส 2 ก็คือ food coating นะครับ2อันนี้แหละครับที่เป็นตัวสร้างรายได้ราวๆ 70% ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทเขานะครับ เอาในปี 2562 ที่เพิ่งผ่านมาก็ได้นะครับรายได้เขารวมประมาณ 2,800 กว่าล้านบาทนะครับก็จะมาจากสีกลิ่นรสเนี่ยราวๆ 1,000 กว่าล้านบาทนิดๆแล้วก็จะมาจาก Food Coating อีกราวๆ 1,000 กว่าล้านบาทนิดๆเช่นกัน ผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกที่เป็นสีผสมอาหารวัตถุแต่งกลิ่นและรสเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงพอจะเข้าใจได้ดีอยู่แล้วนะครับว่าคืออะไรแต่ประเภทที่2ที่เป็น Food Coating เนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่นะครับ Food Coating เนี่ยใน Filing ก่อนที่เขาจะเข้าตลาดเนี่ย RBF เขาเขียนแทนว่าเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มแป้งแล้วก็ซอส อันนี้พันตรีหญิงจันจีดารัตนภูมิพินโยผู้บริหารรุ่นที่2ที่เป็นทายาทของผู้ก่อตั้งนะครับเขาอธิบายว่าเหตุผลที่ต้องเขียนแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าหน้าตามันเป็นผงเหมือนแป้งแล้วก็บางอันเนี่ยเป็นของเหลวเหนียวๆเหมือนกับซอสก็เลยเรียกกลุ่ม Food Coating ว่าเป็นแป้งและซอสซึ่งมันไม่มีคำแปลตรงๆในภาษาไทยนะครับก็เลยต้องเรียกอย่างนั้นแทน คือ Food Coating เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ทำให้สินค้า commodity เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นพวกเนื้อไก่เนื้อหมูข้าวมันสำปะหลังอะไรพวกนี้ที่เป็น commodity เนี่ยมันก็จะมีราคากลางของมันใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเราจะไปคิดราคาแพงกว่าราคากลางหรือราคาปกติมันเนี่ยเราก็จะขายไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ผงรสชาติอะไรบางอย่างลงไปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นใส่รสเห็ดทรัฟเฟิลลงไปในเนื้อไก่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ พันตรีแพทย์หญิงจันจิดาชอบยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมุติว่าใส่เห็ดทรัฟเฟิลลงไปในไก่รสเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ ไก่ชิ้นนั้นน่ะมันก็จะไม่ใช่ commodity อีกต่อไปก็จะขายแพงขึ้นได้แล้วคราวนี้ราคามันก็จะขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้บริโภคคือถ้าลูกค้าชอบเนี่ยขายแพงขึ้นลูกค้าก็ซื้ออยู่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่าประเภทแรกที่เป็นเรื่องสีกลิ่นเนี่ยรวมไปถึงส่วนผสมในน้ำหอมแล้วก็เครื่องสำอางด้วยนะครับ เอาล่ะมาเล่าต่อกันว่ารายได้ส่วนที่เหลือของ RBF นั้นน่ะมาจากกลุ่มอะไรบ้างก็จะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อบแห้งมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งกลุ่มบรรจุภัณฑ์พลาสติกแล้วก็กลุ่ม trading หรือว่าการซื้อมาขายไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะได้แก่พวกสารกันบูดกรดมะนาวปลอกไส้กรอกสารกันราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ และการที่เขาต้องมีธุรกิจกลุ่มบรรจุภัณฑ์ด้วยเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะในการเข้าหาลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยความต้องการในสินค้าเนี่ย ความต้องการในปริมาณด้วยเนี่ยมันก็หลากหลายมากนะครับลูกค้าบางเจ้าอาจจะมี warehouse ที่ใหญ่ต้องการของทีละเยอะๆ packaging มันก็จะเป็นแบบหนึ่งหรือขณะที่บางเจ้าเนี่ยมี warehouse เล็กๆหรือไม่มี warehouse เลยอาจจะต้องสต็อกของที่ในร้านหรือหน้าร้านเนี่ยมันก็จะต้องการ packaging อีกแบบหนึ่งหรือแม้กระทั่งต้องแกะผสมเป็น portion portion ไปเลยเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันหลากหลายมากๆการที่มีธุรกิจบรรจุภัณฑ์ของตัวเองก็น่าจะดีกว่านะครับ RBF เนี่ยยังมีทำ OEM ให้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรมาตรฐานของเขาภายใต้แบรนด์ Uncle Barnes แล้วก็ Best Order เป็นต้นนะครับ คราวนี้มาพูดถึงลูกค้าของ RBF กันบ้างดีกว่า ลูกค้าเขาเนี่ยจะเป็นพวกผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารนะครับ เช่น ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว เครื่องสำอางอาหารสัตว์ ไปจนถึงพวกผู้ผลิตสินค้าจำพวกน้ำยาซักผ้า สบู่แชมพู หรือน้ำยาบ้วนปากนะครับ หรือแม้กระทั่งบริษัทที่เป็นค้าปลีกก็เป็นลูกค้าของเขาด้วยในการจ้างทำ OEM นะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างที่เรารู้จักกันก็เช่น Minor Food Group มี Makro มี Big C มี Carabao Group มี Thai President Food ที่ผลิตมาม่าหรือแม้กระทั่ง TNR ที่ผลิตถุงยางนะครับ ผมเชื่อว่าร้านอาหารหรือว่าสินค้าอาหารต่างๆ หลายๆ ตัวที่ RBF มีส่วนร่วมเนี่ย ถ้าเราเอ่ยชื่อ End Products มาเรื่อยๆเนี่ย คนก็คงจะนึกออกกันนะครับ แต่ด้วยความที่ RBF เป็น Suppliers ที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทอาหารและเครื่องดื่มต่างๆเนี่ย หน้าที่ของ Supplier ที่ดีนั้นก็คือเป็นตัวละครลับให้กับลูกค้านะครับ เขาจะอยู่ข้างหลังเขาจะไม่ค่อยออกมาพูดกันว่าขนมเนี่ยซื้อส่วนผสมของเรามาทำนะ น้ำผลไม้นั้นซื้อส่วนผสมของเรามาทำอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็มีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่ RBF เนี่ยเขาเข้าไปทำด้วย แต่ว่าดูจะ ไม่เกี่ยวกับธุรกิจหลักของเขาเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือธุรกิจโรงแรม อันนี้เขามีอยู่ 2 แห่งนะครับ คือโรงแรม Novotel Chumphon Beach Resort and Golf นะครับ แล้วก็ Ibis Style ที่เชียงใหม่นะครับ โดยที่เขาจ้างกลุ่ม Accor มาบริหารทั้ง 2 ที่เลย อันนี้ทางบริษัทให้เหตุผลว่าที่เขาลงทุนในธุรกิจโรงแรมเนี่ยเนื่องจากว่าบริษัทและก็บริษัทย่อยเนี่ยมีสภาพคล่องที่เหลือ แล้วก็เห็นโอกาสในการลงทุนนะครับ เขาก็เลยมาลงทุนกับโรงแรมแบบนี้ เอาละครับสรุปคร่าวๆจากข้อมูลเนี่ยลูกค้าเขาจะอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารราวๆ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ในธุรกิจค้าปลีกหรือว่า OEM เนี่ยราวๆ 6% แล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวเองอีกราวๆ 6% เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจที่ margin ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ RBF ที่อยู่ในหมวดเกษตรอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม กำไรขั้นต้นเนี่ยเขาตกราวๆ 30-40% เลยนะครับโดยที่ในปี 2559 ถึงปี 2562 เนี่ยกำไรขั้นต้นเขาอยู่ที่ราวๆ 34% อยู่ที่ 35% 36% และปี 62 เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 38% นะครับส่วน Net Margin เนี่ยปี 2562 เนี่ยจะตกอยู่ราวๆ 12% ส่วนใน Q1 ปี 2563 เนี่ยขึ้นมาที่ราวๆ 18% นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย RBF ก็ไม่ได้อยู่ใน Set 50 หรือว่า Set 100 ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาก็เพิ่งได้รับคัดเลือกเข้ามาอยู่ใน Set 100สำหรับครึ่งปีหลังของปี 2563 นี้สดๆร้อนๆเลยด้วย Market Cap ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับทั้งที่เพิ่ง IPO เข้ามาซื้อขายในช่วงปลายปี 2562 ที่ผ่านมา เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวละครลับในธุรกิจอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ใครที่สนใจในธุรกิจนี้ก็อยากจะให้ศึกษากันต่อในรายละเอียดนะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงพอจะตอบตัวเองได้แล้วว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่เราพอจะเข้าใจในตัวธุรกิจไหมถูกจริตกับการลงทุนของเราหรือเปล่าเราจะศึกษาให้ลึกลงไปเพื่อที่จะลงทุนหรือว่าข้ามบริษัทนี้ไปศึกษาบริษัทอื่นต่ออนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ การลงทุนก็เช่นกันไม่มีใครคาดเดาได้ถูกต้อง 100% หรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็ตัดสินใจบนข้อมูลนั้นให้ดีที่สุด ขอให้โชคดีในการลงทุนครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ